ลิโอเนล เมสซี่เอ่ย พอใจและดีใจกับผลงานในช่วงแรกกับอินเตอร์ไมอามี่ พร้อมบอกรู้สึกดีใจมาก ที่เห็นว่าทีมนั้นอยากจะพัฒนาขึ้นสำหรับลุยซีซั่นหน้า ลิโอเนล เมสซี่ ที่เพิ่งย้ายมาเล่นกับทีมอินเตอร์ไมอามี่ หลังจากหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง เมสซี่ภูมิใจในผลงานที่ทีมทำได้และยืนยันความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีขึ้น ในฤดูกาลถัดไป ตอบสนองกับการสนับสนุนจากแฟนๆ และผู้สนับสนุนต่างๆ ผลงานของเมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่ทั้งสำเร็จและล้มเหลว สำคัญอยู่ตรงที่ว่าพวกเขาได้ชนะแชมป์ลีกคัพและยังไปถึงรอบชิงของ ยู เอส Open Cup แม้ว่าจะแพ้ในรอบชิง และไม่สามารถเข้ารอบเพลย์ออฟเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ได้ แต่ก็เป็นการแสดงความสามารถที่น่าประทับใจ ข้อความของเมสซี่ หากถูกตีความอาจถือว่าเป็นข้อความที่เป็นแรงกำลังใจ และเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆ ความมุ่งมั่น และการมีใจที่จะพัฒนาตัวเองของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเมสซี่ยังมีเป้าหมาย และความตั้งใจที่จะทำให้ทีมอินเตอร์ไมอามี่เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆ และผู้ที่สนับสนุนทีมต้องการเห็น